สองทุ่มยี่สิบห้า ตัวไม่โต
เอาเลยครับยิงเลย
จะยิงโตตั้งไหน มันไปซะ มันสว่างเกินมันไม่มา ต้อง เงาเงาหน่อย
ยังไงถ่ายเอา
สุดยอด ฝีมือ โอ้โห สี่สิบหกยังครองแชมป์ครับ โอ้โหแต้มนี้ ท่านบอกตัวไม่โต
เออ สี่สิบหกทำงานแล้ว อยากถ่ายให้ได้ถ่ายสมใจ
รบกวนครับท่านหันหน้าเข้า
เออ
หน้ากล้องเลยครับ
เออเออ
โอ้สุดยอดยืนฮะยกยกยกหน่อยยกหน่อย นั่นแหละเพราะว่านั่นแหละครับผม เดี๋ยวขึ้นหน่อยฮะขึ้นหน่อยฮะหน่อย
อ่ะ
ยินดีกับท่านด้วยครับผมสุดยอดครับผม
ไป สี่สิบหกไม่ติดศูนย์แล้ว ครับ สี่สิบหกไม่ติดศูนย์แล้ว
ฟังเสียงท่านครับพี่น้อง
โอ้ระวังนะตรงนี้
ครับเมื่อกี้ผมลงมาแล้วครับเมื่อกี้ผมตามตามท่านมาเมื่อกี้ฮะ
ระวังระวัง
ครับผม
ได้ถ่ายสมใจอยาก
คลิปนี้
อยากจะโชว์
ถูกต้องครับท่านครับยินดีกับท่านด้วยครับผม
เออผมอยากจะโชว์เออ เอา
โอ้โหฝีมือ
เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันตามดีถ้าตัวเท่านี้
มัน
มันตามตลอดแหละ
มันตามตลอดครับผม
เออ
ขอทราบชื่อเสียงเรื่องนามท่านหน่อยได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับท่าน
โอ้ ก็ในน้ำสี่สิบหกก็แล้วกันสี่สิบหก
ชื่อเล่นชื่อเล่นก็ได้ อ่าโอเคฮะอย่างนี้ผมชอบครับสี่สิบหกนะครับไม่ใช่เป็นการ ไม่ใช่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ทีมแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับโลกมอเตอร์โชว์นะครับพี่น้องนั่นคือทีมห้วยยาง
หกได้โชว์แล้ว
ขอไป ทีมทีมแก้งคอครับพี่น้อง ดอกนี้โอ้โหคลิปนี้
ได้ถ่ายเลยสี่หกได้ถ่าย
โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง พวกเราพวกเรารวมตัวครบทีมยังครับเนี่ย ยังใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะจากลาเมื่อครบทีมอีกหนึ่งครั้งครับพี่น้องแต่ที่แน่ๆนะคลิปเดินไม่มีตัดต่อครับผมสี่สิบหกได้โชว์ผลงาน โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้โห โอ้โห ผมโฟกัสทั้งหมดอยู่นะครับท่านครับ ผมรบกวนส่งเสียงได้ไหมครับผมผมนับหนึ่งถึงสามนะรบกวนโชว์โชว์โชว์มือหน่อยนะครับพี่น้องครับ
โอ้ยไปกับแกล้งเนาะ
พี่น้องครับนับนับหนึ่งสองสามรบกวนโชว์มือหน่อยนะครับผมโฟกัสท่านทั้งหมดเลยครับหนึ่งสองสามโอ้ สุดยอดครับผมทีมงานแกล้งคอครับผมตอนนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะอีกสองเซียนครับพี่น้องเราจะรอท่านอีกนิดนึงครับแต่ตอนนี้นะครับต้องยกแต้มให้สี่สิบหกครับผมโอ้สุดยอดจริงครับแม่นมากแม่นมากโอ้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 